ครับสวัสดี ยามสายๆนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ จะนำทุกท่านนะครับมาชมมาดู นะครับ ผักสวนครัวนะครับที่ ได้ปลูกไว้เลาะข้างๆบ้าน ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปลูกเป็นพืชผักผักสวนครัวเอาไว้ รับประทานเอาไว้กินในครัวเรือนเองนะครับ ช่วงแดดร้อนๆนะครับ ก็จะมองดูจะเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำพามาดู กะหล่ำปีนะครับ ถ้าทุกท่านที่เคยชมคลิป ผมเคยลงไว้นะครับ เมื่อสัก สองสามเดือนที่แล้ว <coughs> นะครับ อันนี้ เป็นกะหล่ำปีนะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะห่อไหมนะครับ แต่วันนี้นะครับก็เริ่มห่อแล้วนะครับ นี่ครับกะหล่ำปีนะครับอ่า เริ่มห่อนะครับ ปลูกแบบ อ่าไม่มีสารเคมีนะครับ เป็น เป็นใช้ ปุ๋ยธรรมชาติ นะครับ อันนี้ก็เริ่มห่อแล้วครับอ่าห่อแล้วครับ ก็ถือว่า อ่าประสบความสำเร็จนะครับ พื้นที่ภาคกลางก็สามารถปลูกกะหล่ำปี ได้นะครับ ก็เป็นกะหล่ำห่อ นะครับ บริเวณนี้ก็คือใช้พื้นที่ ข้างๆบ้านนะครับ อาจะมีฟักทองนะครับมีฟักทองอ่าแล้วก็ฟักทองต้นนี้นะครับ ก็จะมีลูก นะครับ ติดลูกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆกะหล่ำปีตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะครับอ่าตรงนี้ก็ต้นกะหล่ำปีนะครับ ทุกท่านครับนี่ครับ อ่า นะครับ อยู่ในป่าฟักทองนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ อ่ากะหล่ำปี นะครับ ก็ เขาให้ ต้นพันธุ์มานะครับ ก็เลยทดสอบ ปลูกดูนะครับ ว่ามันจะห่อไหมนะครับ อันนี้ก็คือถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ครั้งแรกที่ปลูกกะหล่ำปีแล้ว มันห่อเป็นแบบนี้นะครับ อยู่คู่กับ ฟักทองนะครับนี่ฟักทองนะครับ ปลูกไว้นะครับ อยู่ข้างสถานที่บ้าน นะครับ บริเวณนี้ นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาพบกับเจ้าของสวนนะครับ ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับ ภูมิใจนะครับ เจ้าของสวนภูมิใจนะครับนะครับ ภูมิใจ ว่า ปลูกกะหล่ำ นะครับ ปลูกกะหล่ำปีได้กินกะหล่ำปี นะครับ ไม่เสียแรงที่ เพาะพันธุ์ไม่เสียแรงที่ ดูแลนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ย นะครับต้นนี้นะครับ อันนี้ปลูกใส่ กระถางนะครับเอาเป็นถังสีพลาสติกเก่าเหลือใช้นะครับ ก็เอาดินใส่เอา พวก แกบใส่ นะครับ ก็เอามาปลูกไว้ นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ลงดินนะครับ เป็น กระถางพลาสติก นะครับ ก็สามารถ ทำให้มันห่อได้นะครับ นะครับ เจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนครับยิ้มยิ้มเจ้าของสวนครับ ตอนนี้เราต้องมาขโมยแอบถ่าย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่อยู่กับลูกฟักทองนะครับ อันนี้เขาจะ เอาลงพื้นดินนะครับ อ่าอันนี้จะลงดินนะครับ อันนี้ลงดิน นะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้พามาชมสวนเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พบกันคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ